คลิปนี้จะมาพูดถึงดาวพฤหัสที่จะโคจรครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีก็คือในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดหัวใจหรือกดคนละหนึ่งติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ในส่วนเรื่องของการดูดวงส่วนตัวผมไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวนะครับ ใครที่ทักมาดูดวงส่วนตัวผมจะไม่ตอบ แต่ถ้ามาปรึกษาหรือคุยงานเรื่องอื่น ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมตอบไปครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งในคนที่เกิดเมษ พฤษภ มิถุนแล้วก็กรกฎนะครับ มาเริ่มกันที่ชาวเมษก่อนเลย ตอนนี้ดาวพฤหัสของชาวเมษยังทับอยู่ในภพเรือนกดุมภะ พอเข้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤหัสประธานแห่งดาวศุภเคราะห์และเป็นดาวที่ดีที่สุดในโหราศาสตร์ จะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งอยู่ในภพเรือนสหชะของชาวเมษ สหชะที่หมายถึงการติดต่อ สื่อช่องทางโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าเรือนสหชะ เมษจึงต้องมีการปรับ จึงต้องมีการเปลี่ยน แก้ไขในเรื่องของชิ้นงาน ให้มีในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาผสม เข้ามาประยุกต์ด้วย จึงจะทำให้ชาวเมษประสบความสำเร็จ และกอบโกยเงินได้เป็นอย่างดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เนื่องจากดาวพฤหัสของชาวเมษก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะที่หมายถึงความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า การมีชื่อเสียงที่โด่งดัง ยังไงเมษก็ต้องมีการเปลี่ยนอยู่ดีถ้าอยากประสบความสำเร็จ และการโคจรครั้งนี้เป็นการโคจรในรอบ สิบสอง ปีด้วย และที่สำคัญนอกจากพฤหัสโคจรเข้าเรือนสหชะแล้ว เมษยังมีดาวมฤตยูทับอยู่ในคลังการเงินอีก มฤตยูจะหมายถึงความทันสมัย เทคโนโลยี สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าสหชะ และดาวมฤตยูทับคลังการเงิน เมษจะกอบโกยเงินได้เป็นอย่างมาก ถ้ามีการใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัย เข้ามาเปลี่ยนในเรื่องของชิ้นงาน ในส่วนเรื่องราหูกับเสาร์ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ชาวพฤษภต่อเลย พอเข้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ และเป็นดาวที่ดีที่สุดในโหราศาสตร์ จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนกดุมภะของชาวพฤษภในรอบ สิบสอง ปี เมื่อพฤหัสโคจรเข้าทับคลังการเงินในรอบ สิบสอง ปี พฤษภจะมีทิศทางการเงินเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด จนชาวพฤษภสังเกตและเห็นได้ ชาวพฤษภท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน หลัง สิบสาม พฤษภาคมไปนี้ จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการหารายได้จากการทำงาน ในเรื่องของโชคลาภ รวมไปถึงการหาเงินได้หลากหลายทุกช่องทาง และที่สำคัญมฤตยูก็ยังทับตัวชาวพฤษภอยู่ด้วย เมษมฤตยูทับคลังการเงิน ส่วนชาวพฤษภมฤตยูทับตัว ไม่ได้งงหรือสับสนนะครับ พฤหัสจะโคจรออกจากพฤษภเข้ามิถุน ซึ่งอยู่ในคลังการเงินของชาวพฤษภ แต่ดาวมฤตยูยังทับตัวชาวพฤษภอยู่ มฤตยูจะหมายถึงความทันสมัย เทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมษกับพฤษภจึงจัดเป็นสองราศีที่ใช้ในเรื่องของสื่อ ใช้ในเรื่องของความทันสมัยเข้ามาประยุกต์ในชิ้นงาน จะทำให้กอบโกยเงินได้เป็นอย่างมากเลยครับ และที่สำคัญพฤหัสทับคลังการเงินในรอบ สิบสอง ปี พฤษภอยากทำอะไร ให้รีบทำให้รีบกอบโกยให้เร็วที่สุด เพราะพฤษภจะมีโชคในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากครับ มาต่อกันที่ชาวมิถุนกันต่อเลย ชาวมิถุนที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังได้รับอิทธิพลของพฤหัสได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร เนื่องจากดาวพฤหัสได้โคจรเข้าภพเรือนวินาศ แต่พอเข้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิถุนจะถูกเปลี่ยนอย่างชัดเจน เนื่องจากดาวพฤหัสจะโคจรย้ายจากเรือนวินาศเข้าทับตัวชาวมิถุนในรอบ สิบสอง ปี เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ดีที่สุดในโหราศาสตร์โคจรเข้าทับตัวชาวมิถุน ชาวมิถุนท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของความรัก รวมไปถึงการมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว มันจะมีทางและมันจะคลี่คลายลงไปได้อย่างเห็นได้ชัด และดาวพฤหัสของชาวมิถุนเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย ปัตตนิโคจรเข้าทับตัว มิถุนท่านไหนที่โสดอยู่ จะมีคนรัก จะมีความรักเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล support ซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเป็นความรักที่ดีมาก แต่ท่านไหนที่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงเวลานั้นจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ ก็อาจจะให้ระงับจิตใจของตัวเองให้ดี เพราะมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาได้ในกรณีคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ เรื่องหนึ่ง ดาวการงานโคจรเข้าทับตัว ชาวมิถุนจะมีชิ้นงานหลายอย่างให้จับให้ได้ลงมือทำ ผมมองว่าเมื่อมีโอกาสดีๆ หรือมีคนหยิบยื่นข้อเสนอมาให้ สิ่งไหนที่ชาวมิถุนทำไม่ได้ หรือยังไม่ตัดสินใจ ให้รีบตัดสินใจและคว้ามันเอาไว้ก่อน และไปศึกษาทีหลัง เพราะพฤหัสเข้าทับตัวแบบนี้และเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ยังไงชาวมิถุนจะกอบโกยเงินได้จากชิ้นงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันอาจจะเป็นปีที่เหนื่อยหน่อยสำหรับชาวมิถุน แต่เป็นการเหนื่อยเพื่อแลกมากับเม็ดเงิน และเป็นการก่อร่างสร้างตัวได้เป็นอย่างดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ส่วนราหูกับเสาร์อาจจะมาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง มาต่อกันที่ชาวกรกฎกันต่อเลย ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพฤหัสโคจรเข้าเรือนวินาศมันจะเหมาะแก่คนที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง คนที่ทำงานไม่ได้เอาหน้าออกสื่อมากเท่าไหร่ เพราะเรือนวินาศจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง รวมถึงงานต่างๆที่ไม่ได้ออกหน้าสักเท่าไหร่ จะทำให้กอบโกยเงินได้เป็นอย่างมากเลย แต่บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า แล้วถ้าสมมติงานที่ทำอยู่ต้องออกหน้า งานที่ทำอยู่ต้องพบปะผู้คน มันไม่ดีหรือมันจะมีปัญหาหรือยังไง ต้องบอกว่าพฤหัสโคจรเข้าเรือนวินาศและเล็งเข้ามาในเรือนอลิ อลิที่แปลว่าอุปสรรคศัตรูหรือสิ่งที่ทำให้ชาวกรกฎต้องอึดอัด งานที่ออกหน้ามันยังทำได้อยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ชาวกรกฎต้องอึดอัด ต้องปรับ ต้องแก้ไขตรงจุดนี้ แต่ก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่ชาวกรกฎจะมีช่วงจังหวะที่ดีและพีคที่สุด เนื่องจากดาวพฤหัสจะเดินโยกหน้าเข้าทับตัวชาวกรกฎในวันที่สองตุลาคม ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด จังหวะดังกล่าวกรกฎจะรุ่งโรจน์มากครับ